ขอสอบถามอาจารย์ครับ ถ้าหุ้นที่เราถือขึ้น xr เราไม่เพิ่มทุนได้ไหมครับ แต่ไปซื้อตอนราคาไดลูทแล้วเท่าจำนวนที่เราต้องเพิ่มทุน วงเล็บบางทีผมเห็นราคาลงไปมากกว่าเพิ่มทุนอีก ขอบคุณครับ เอา xr คืออะไรก่อน
Exclude Register something ประมาณเนี้ย เอ่อ <coughs> xr ก็จะเป็นวันที่ตัดรายชื่ออะเบิร์ต <coughs> ตัดรายชื่อว่าอ่านรายชื่อกลุ่มเนี้ยนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้ warrant อ่า ได้สิทธิ์เพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ยครับเบิร์ตประมาณนั้น
อ๋อ
เออแต่กำลังคิดอยู่ว่า ไม่รอขึ้น xr แต่ไปซื้อหลังจากที่หุ้นเพิ่มทุนเข้าแล้วนะครับ อันไหนดีกว่านะครับ
เพราะว่าราคาหุ้นตอนหลังลงไปลึกกว่าอีกอย่างเงี้ยเหรอ
พี่คิดว่ามันไม่จริงเสมอไปอะเบิร์ต พี่ <coughs> คิดว่ามันไม่จริงเสมอไปอะคือ <coughs> ถ้าบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยมันลงต่ำไปกว่าอีกเนี่ย พี่คิดว่ามันมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้บ้างเบิร์ตแต่มันเกิดขึ้นบางตัว ไม่ใช่ทุกตัว พี่ถามเบิร์ตอย่างงี้ เออคือถ้ามีใครตามเราเนี่ยจะรู้ว่า <coughs> หุ้นเนี่ยนะเบิร์ตพอประกาศเพิ่มทุนใช่ไหมครับพอประกาศเพิ่มทุนแล้วเนี่ยโดย nature แล้วราคาหุ้นจะลงทันที ประกาศปั๊บลงปุ๊บ
อืม
ไม่ถึง xr ด้วยนึกออกปะ
อืม อืม
<coughs> ประกาศปั๊บลงปุ๊บนะเพราะว่าตลาดก็อ้าวก็เดี๋ยวต้องเกิดขึ้นแน่ๆไงจริงปะจะเพิ่มทุนเท่านั้นเท่านี้แน่ๆอย่างเงี้ยเอาราคาก็ลงก่อนเลยเก็ตไหมครับนะโดยปกติแล้วเนี่ยวัน xr เนี่ยราคาหุ้นก็จะแบบไม่ไม่ได้อะไรมากมายแล้วนะครับแต่ทีนี้วันที่หุ้นเพิ่มทุนเข้ามาเนี่ยนะครับโดย nature เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ โดย nature จะเป็นแบบนี้ คือ <coughs> มันก็จะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่เหมือนกับหุ้นใหม่อะเนาะมันเข้ามาในตลาดเยอะอะนะครับ ก็อาจจะนะอาจจะเฉยๆนะ
อืม
อาจจะลงได้จากแรงขายก็เป็นไปได้ อาจจะลงจากแรงขายว่าเอาหุ้นใหม่เข้ามาแบบ
อืม
แล้วบางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันไม่อยากถือหุ้นตัวนี้แล้วสมมตินะก็แบบก็อยากขายออกไปให้หมดเนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะเกิดแรงขายได้นะครับแต่ว่า
อืม
ไม่ใช่เสมอไป ไม่จริงเสมอไปเลยนะครับ เอ่อ <coughs> จากประสบการณ์พี่เนี่ย มัน <coughs> จริงๆมันมันเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับพี่เลยนะครับ ว่าพอ <coughs> พี่มีหุ้น พี่ซื้อหุ้นก่อน xr ด้วย เออ ซื้อหุ้นก่อน xr
อืม
<coughs> พอเพิ่มทุนแล้วเนี่ย ราคาขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี
อืม
ก็มี อ่ะดังนั้นถึงบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่เสมอไปไง มันไม่เสมอไปไงนึกออกปะว่าแบบราคาหุ้นจะต้องลงไปต่ำกว่าแบบราคาแบบราคาเพิ่มทุนอีกอะไรเงี้ยมันไม่ไม่จริงเสมอไปไงครับนึกออกไหมครับ
อืม
เก็ตปะอืมดังนั้นเนี่ย พี่คิดว่า <coughs> สุดท้ายเนี่ย ถ้ามุมมองพี่นะเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยพี่ค้นพบว่าคำถามเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย มันจะเป็นคำถามที่ เราอะ action เพราะเหตุการณ์นี้ เช่นวันเนี้ยถ้า
อืม
XR เนี่ยแล้วไม่เพิ่มทุนนะ อันนี้คือเป็นท่าบังคับเลยว่าห้ามเพิ่มทุน แล้วไปซื้อหุ้นตอนหลังเพิ่มทุนแทนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นท่าบังคับเลย ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่เลยเบิร์ตพี่คิดว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อหุ้นเนี่ยเราต้องวิเคราะห์กับพื้นถึงพื้นฐานของหุ้นมากกว่าเบิร์ตว่าแล้วตอนนี้ราคาณตอนนี้ต่างหากราคาณตอนนี้อ่ะโอเค
อืม
เมื่อรวมหุ้นเพิ่มทุนแล้วนะครับ แล้วราคาหุ้นเป็นยังไง เทียบกับ fair price เป็นยังไง
อืม
ถูกกว่าหรือเปล่าคำถามเนี่ยคิดตามพี่แบบนี้ สมมุตินะครับหุ้นเนี่ยตอนก่อน
ครับ
XR นะก่อน XR ก่อน XR เนี่ยราคา fair price เท่านี้เราคำนวณแล้วนะราคารวมหุ้นเพิ่มทุนนะ เท่านี้ แสดงว่าราคาหุ้นเนี่ยถูกมาก
อืม
มีส่วนลด มีส่วนเผื่อความปลอดภัย มี มอส เนี่ยเยอะคำถามคือเมื่อหุ้นเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันจำเป็นไหมว่าราคานี้จะต้องลงไปอีก โอ้โห มันก็เกิดขึ้นยากจริงไหม
เออ
มันเกิดขึ้นยากจริงวะแต่ในตรงข้ามนะ
อืม
ตอนแรกเนี่ย ราคามันเท่านี้เบิร์ตมัน fair price พอดี หรือเอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ดีกว่าอะราคาเนี่ยสูงกว่า fair price ราคาสูงกว่า
อืม
fair price เหตุผลหนึ่งนะเป็นไปได้ เหตุผลหนึ่งเป็นไปได้ จากการที่อาจจะมีการทำราคาขึ้นไป โดย nature เขาทำกันเหมือนกัน
อืม
ก็คือทำราคาเนี่ยให้มันสูงเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มทุนแล้วมันจะได้แพงๆ ได้เงินเข้ามาบริษัทเยอะๆนึกออกปะเขาก็ทำกัน
อืม
ก็ยอมรับว่ามันมี แต่ถึงบอกว่ามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ generic ที่ทุกตัวจะเป็นแบบเดียวกัน get ไหม มันไม่ใช่ไง อ่า
อืม
ราคาสูงกว่าราคา fair price สุดท้ายเนี่ยพอเพิ่มทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยมันจะลงต่ำกว่า fair price ได้อ่ะต่ำกว่าราคาเพิ่มทุนได้ ถูกต้องไหมครับ เป็นไปได้ เป็นไปได้ แต่อย่างที่บอกว่าจะสังเกตได้ว่าสองสถานการณ์นี้เรา
อืม
action ต่างกันจริงปะ
อืม
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันต่างกัน เพราะว่าเคสหนึ่งคือราคาเนี่ย under value อีกเคสหนึ่งคือราคา over value ดังนั้น key สำคัญของสถานการณ์นี้คืออะไร key สถานการณ์คือมันไม่ใช่ท่าบังคับว่าคุณต้องซื้อหุ้นก่อน XR รอ XR หรือหลังเพิ่มทุนไม่ใช่ key คือต้องสุดท้ายเนี่ยมันมันไม่มีหลักการไอ้มันไม่มีทางลัดพวกนี้หรอก
อืม
มันไม่มีหรอก มันมีเรื่องเรื่องเรื่องเดิมๆอ่ะเบิร์ตศึกขุดหาหุ้นหนึ่งนะขุดหาหุ้นที่น่าสนใจ
อืม
ศึกษาคุณภาพ
อืม
ศึกษาเชิงปริมาณ ประเมินมูลค่าหุ้น ประเมินมูลค่าหุ้น valuation สำคัญมาก ที่สุดแล้วไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้อีกแล้ว ประเมินมูลค่าหุ้นเสร็จปุ๊บดูว่าอ่ะถูกหรือแพงก็แค่นั้น
อืม
action ครับ
อืม
เห็นไหมเออมันมันเป็นเรื่อง basic อะดังนั้นเนี่ยไอ้คำถามเนี้ยพี่คิดว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นอะเออมันไม่เกี่ยวกับประเด็นเลย
อืม
ประเด็นจริงๆคือต้อง
ผมพยายาม wrap up พยายาม recap ก็คือว่า
valuation
ไม่ใช่ว่าเราจะมาท่องเป็นสูตรว่า เออ เนี่ยจะซื้อก่อนเพิ่มทุนหรือหลังเพิ่มทุนเพราะว่า
ใช่
อย่างงั้นอย่างงี้ เพราะว่ามันเป็นแบบ scenario หนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้ แต่มันก็มีอีกหลาย scenario ที่มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งเราไปท่องก็เท่ากับ
ใช่
เรา เราพนันแบบท่อง ๆ ไปงง ๆ อะ เออ แต่ความจริงมันมันต้องดูเหตุผลใช่ไหมว่า
เออ
เราจะซื้อหุ้นตัวนี้
ใช่
ถ้าเป็นแนว วี ไอ นะ ก็คือเราศึกษาพื้นฐานว่าในระยะยาว ถ้าเป็นเกณฑ์พิพาทก็คือ สาม ปี ห้า ปีเนี่ย หุ้นมันยังเติบโตไปได้ตามเป้าหมายที่เราอยากจะได้ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็ดูราคาของมันว่า ปัจจุบันเนี่ยเทียบกับราคาที่มันควรจะเป็น ก็คือพี่ภาสใช้คำว่า Fair Price เนี่ย ราคาที่เหมาะสมอะ คือราคาตอนนี้มันถูกกว่าหรือมันแพงกว่า
ใช่
เออ พอมัน เมื่อมันถูกกว่า แล้วมันจะยังเพิ่มทุน แล้วมันจะลงไปถูกกว่าอีก หรือเพิ่มทุนแล้ว มันก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่มันก็ยังถูกกว่า Fair Price มี มอส เท่าที่เราพอใจอยู่ดี เราก็ลงทุนได้ใช่เปล่าครับ
อืม
แต่ถ้าจะเพิ่มทุนไม่เพิ่มทุนหรือเพิ่มแล้ว
ใช่
แต่สรุปสุดท้ายมัน Overprice อะ ก็คือก็ต้องระวัง
ใช่ ถูกต้องเลยเบิร์ต
อืม
อืม แล้วมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบ simple practice ที่แบบว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นต้องทำอย่างนี้เลย หรือซื้อหุ้นดักปันผลอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่จริงนะ มีพี่เห็นมีบางคนก็แนะนำอย่างนี้เลยนะ โอ้โห น่ากลัวมากว่ะ เนี่ยได้ปันผลฟรี ปันผลฟรี แล้วก็ทำให้ดูด้วย ว่าได้ปันผล ปันผลฟรีจริงๆ แบบซื้อหุ้นก่อน เอ็กซ์ ดี อะเบิร์ต เนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกันอะ
อืม
ซื้อหุ้นดักปันผลน่ะ แล้วเนี่ยพอวัน เอ็กซ์ ดี นะ ปกติหุ้นต้องลงใช่ไหม เพราะว่าเขาจ่าย บริษัทจ่ายเงินออกเท่านั้น เท่านั้นบาทใช่ไหมครับ แต่ว่าบางเคสเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดมันเกิด sentiment ที่ดีอะนะ ก็เกิดขึ้นได้เบิร์ต
ครับ
ก็คือ เอ่อ หุ้นอะบวกวัน เอ็กซ์ ดี เลย เนี่ยเขาเลยเรียกกันว่าปันผลฟรี อ่าแต่อันเนี้ย
อืม
คือแบบ nonsense สุดๆอะ เพราะว่าคือคำถามง่ายๆเลย คือความจริงคืออะไร ความจริงคือบริษัทจ่ายปันผลจริงๆ ดังนั้นเนี่ยโดย
อืม
basic แล้วเนี่ย ราคาต้องลงจริงปะ โดย basic ราคาต้องลง
อืม
แต่โอเค มัน มัน มันเกิดขึ้นได้ไงว่า ถ้าปันผลที่จ่ายอาจจะ อาจจะน้อยมาก เบิร์ต อาจจะน้อยมาก อาจจะแค่แบบสมมติ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แค่ช่องสองช่องนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะน้อยมาก แต่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะมีข่าวดีสุดๆเลย มีข่าวดีสุดๆเลยเบิร์ต <coughs> ทำให้ทั้งตลาดอะบวก สองเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องบวกสวนกันสิวะ นึกออกใช่ไหม เป็นไปได้นะเนี่ย
อืม
มัน มันไม่ได้เป็น เป็น simple practice ว่า ว่าซื้อหุ้นก่อนปันผลแล้วจะกำไรเสมอไป ไม่จริง ถ้าเกิดวันนั้นเกิดโชคร้าย <coughs> มี sentiment เชิงลบเข้ามา ขาดทุนยับก็มี อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม
<coughs> มัน บางทีมันก็เข้าใจผิดๆอ่ะ พี่ว่าคือหลายๆคนพยายามจะมือใหม่เนี่ย พี่ว่าเป็นกันเยอะ ก็คือเราพยายามจะหา shortcut อ่ะ
อืม
ท่าที่มันแบบเป็นท่าไม้ตายกดสุดติดอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็แบบ
<chuckles>
ง่ายๆอ่ะเบิร์ต ง่ายๆอ่ะ เอาท่าง่ายๆอ่ะ แล้วก็กำไรตลอดอะไรเงี้ย เบิร์ต มัน มันไม่มีอยู่จริงอ่ะ เออมันไม่มีอยู่จริงอ่ะ โทษนะไม่งั้นเนี่ย พูดจริงมันต้องไม่มีไม่มีคนจนแล้วว่าถ้ามันมีค่าง่ายขนาดนั้นน่ะนักลงทุนมีล้านคนนะเบิร์ต มีล้านคนน่ะคำถามทำไมตลาดหลักทรัพย์อ่ะจึงยังให้ข้อมูลแบบเดิมอยู่อ่ะเบิร์ตว่านักลงทุน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนน่ะ
อืม
เออมัน การลงทุนนะให้ประสบความสำเร็จนะมันเรียบง่ายมัน simple พื้นฐานหลักการวิธีการ simple หมดเบิร์ต
อืม
simple หมดนะ simple หมด ความยากจริงคือการลงมือทำต่างหากคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากรวยไม่อยากเหนื่อย
อืม
อยากรวยแต่ไม่อยากทำงานถูกต้องปะ
อืม
เออมัน ไม่ใช่อ่ะ
อือๆ
สุดท้ายก็คือเรื่องเดิมๆอ่ะเบิร์ตถ้าสังเกตในคำถามประมาณนี้พี่ตอบแบบเดิมตลอดอ่ะว่าก็เรื่องเดิมๆอ่ะ valuation สิ valuation สิใช่ไหมครับอืม
อือ ๆ
อืม
อืม อะ โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ